안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง LILI's FILM นะครับจาก Lisa Blackpink นั่นเอง ในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ LILI's FILM The Movie นะครับที่มียอดวิวเนี่ยทะลุ ร้อย ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ LILI's FILM The Movie เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปเต้นของ Lisa นะครับที่ปังมากๆ มีแฟนๆเนี่ยชื่นชอบกันมากๆเลยนะครับกับความปังครั้งนี้ เพราะว่าคอนเซปต์ต่างๆของคลิปเต้นเพลงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากๆจริงๆ ซึ่ง LILI's FILM The Movie ของ Lisa นี้นะครับก็ได้อัพวิดีโอนี้ลงไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนมาถึงในวันนี้นะครับสามารถทำสถิติแล้วก็สามารถสร้างยอดวิวเนี่ยสูงถึง ร้อย ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนที่เราอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้เนี่ยยอดวิวของ Lisa ก็อยู่ที่ ร้อย ล้านกับอีก หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม วิวนะครับโหเลขสวยมากเลยจริงๆหนึ่งในเลขนี้นะครับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นหวยหรือเปล่าใครๆเนี่ยก็ลองไปซื้อกันดูนะครับสำหรับเมนของ Lisa และนอกจากยอดวิวนะครับที่จะปังมากๆแล้วทะลุร้อย ล้านวิวไปแล้วเนี่ยก็ยังมียอดไลค์นะครับที่มากถึง สี่จุดสี่ ล้านไลค์เลย คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีความยาวด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ สาม นาทีกับอีก สิบสอง วินาทีนะครับและ สาม นาทีทั้งหมดนี้เนี่ยก็มีแต่ความปังของ Lisa จึ้งมากๆเลยใน เอ็ม วี ตัวนี้หรือว่าใน LILI's FILM The Movie ตัวนี้นะครับ Lisa ของเราใน LILI's FILM เนี่ยดูเท่แล้วก็ดู cool มากๆเลย กับลุคผมยาวนะครับที่มัดเป็น pony hair แล้วก็หน้าม้าบางๆ สวยงามมากๆ ถึงแม้ว่าหน้าม้าจะบาง แต่ก็ว่าไม่ขยับเลยจริงๆนะครับสมกับเป็นตำนานของ Lisa เลย นอกจากนั้นเนี่ย performance ต่างๆนะครับทั้งท่าเต้น choreography ต่างๆ รวมไปถึงคอนเซปต์ของวิดีโอเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ Lisa นะครับก็มีลุคเท่ๆลุคสวยๆเซ็กซี่เนี่ยให้พวกเราได้เห็นแล้วก็ได้ชื่นชมกัน ตอนที่ปล่อยคลิปออกมาตอนนั้นเนี่ยเป็นกระแสมากๆเลยนะครับกับเพลงแล้วก็ท่าเต้น มีแฟนๆทั่วโลกเนี่ยนำไป cover ตามแล้วก็ไปเต้นตามนะครับทำให้คลิปนี้กลายเป็นคลิปที่มีความนิยมมากๆ แล้วก็มีคนพูดถึงมากๆเลยกับ LILI's FILM Dance ในตอนนั้นเรียกได้ว่าความใส่ใจของ Lisa ในการทำงานนะครับสำหรับช่อง YouTube LILI's FILM Official แล้วก็คลิปวิดีโอ LILI's FILM The Movie นะครับก็ในตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆอย่างล้นหลามเลยนะครับซึ่งหลังจากความปังต่างๆของคลิปเต้นจากช่อง LILI's FILM Official นะครับในตอนนี้แฟนๆก็ยังรอคอยกันอยู่ว่า Lisa นั้นจะมาอัพคลิปเต้นเนี่ยอีกเมื่อไหร่นะครับและจะปังกันขนาดไหน จะมาสร้างตำนานการเต้นบทใหม่ให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็นำไปเต้นตามกันอีกหรือเปล่า ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า LILI's FILM Dance นั้นเนี่ยจะมาอีกเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับถ้ามาแล้วเนี่ยจะต้องปังกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Lisa แล้วก็ LILI's FILM นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกัน หลังจากที่ยอดวิวนะครับ LILI's FILM The Movie นั้นทะลุ ร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย และแฟนๆเนี่ยก็รอคอยกันมากๆเลยนะครับอยากให้ถึงวันนี้และวันนี้ก็มาถึงแล้วสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็ยังมีคลิปที่รอให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปช่วยกันดูเข้าไปช่วยกันปั่นวิวนะครับให้ถึง ร้อย ล้านกันอีกหนึ่งคลิปเลยในตอนนี้นะครับนั่นก็คือ LILI's FILM คลิปที่ สาม นะครับเป็น Lisa Dance Performance Video ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มียอดวิวถึง เก้าสิบ ล้านแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องมาลุ้นแล้วก็มาเป็นกำลังใจไปปั่นวิวไปรับชมกันเยอะๆนะครับ ให้เป็นอีก หนึ่งร้อย ล้านของ lisa ในช่อง Lily Film Official กันเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ใครที่เป็นแฟนคลับของ lisa ดีใจกันขนาดไหนกับความปังของ lisa ใน Lily Film Official นะครับ ช่อง YouTube ของ lisa เนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลย และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไปด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยกับ Lily Film The Movie ในช่อง Lily Film Official นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ของ Lisa กันด้วย ในตอนนี้เนี่ยก็มีคนติดตามช่อง YouTube ของ Lisa อยู่ที่ สิบ ล้านกว่าคนแล้วนะครับ มาเพิ่มกำลังให้กับ Lisa มาสร้างความปังให้กับ Lisa support Lisa กันเยอะๆนะครับ นี่ก็ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ 안녕.